สวัสดีค่ะ แนนพัฒพรจันทเคียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยก็คือ แนนก็ทำธุรกิจ King Herb ควบคู่ไปกับธุรกิจส่วนตัวนั่นเอง และแนนอยากจะบอกกับทุกท่านแบบนี้ค่ะว่าชีวิตคนเราทุกคนมีเป้าหมาย ส่วนตัวแนนเองก็มีเป้าหมายในชีวิตเช่นเดียวกัน เป้าหมายในชีวิตของแนนก็คือ แนนอยากที่จะมีรายได้เข้าบัญชีในทุกๆวัน หรือการมีรายได้แบบ passive income หรือว่าการมีรายได้เข้ามาในบัญชีในทุกๆวัน แม้ในขณะที่แนนกำลังหลับอยู่ หรือว่ากำลังท่องเที่ยวอยู่ หรือกำลังทำกิจกรรมอยู่กับครอบครัวนั่นเอง และธุรกิจ King Herb ค่ะ ก็สามารถทำให้เป้าหมายของแนนเป็นจริงได้ แนนสามารถมีรายได้ได้ทุกวัน แล้วก็มีรายได้ที่จะสามารถจะใช้จ่ายได้ในทุกๆวัน โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงสภาวะเศรษฐกิจ และสิ่งที่จะทำให้แนนประสบความสำเร็จได้นั้นก็คือระบบ BOOMERANG System ค่ะ ระบบ BOOMERANG System นี้จะเป็นระบบที่จะช่วยให้ทุกคนสำเร็จได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้น เพียงทุกคนสามารถเคลื่อนคนเข้าระบบให้ได้มากที่สุด และให้ระบบสอนงานสอนวิธีการทำงานแทนเราค่ะ และทุกๆคนที่เข้ามาในระบบนี้ก็จะทำงานไปในทิศทางเดียวกัน และประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกันนั่นเอง และที่สำคัญระบบ BOOMERANG System นี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเสียค่าการเดินทาง เพียงทุกท่านมีมือถือ ซึ่งทุกท่านเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนกันอยู่แล้วนะคะ ในปัจจุบันทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าเรียนในระบบ BOOMERANG System และสามารถทำธุรกิจ King Herb ให้ประสบความสำเร็จได้ มีรายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนได้ ภายในระยะเวลา สิบ เดือนเท่านั้นค่ะ ไม่มากเลย เพราะฉะนั้นใช้เวลาสั้นมากแต่ว่าได้ผลตอบแทนเยอะมากๆเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ เมื่อครอบครัวเรามีรายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน ครอบครัวเราก็จะมีความสุขแน่นอน ไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่มีความสุข นั่นหมายถึงทุกๆคนในครอบครัวเราด้วยค่ะ และความสำเร็จนี้จะเป็นของทุกคน ถ้าทุกท่านเคลื่อนคนเข้าระบบ BOOMERANG System ให้ได้มากที่สุด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ